สวัสดีครับ หนึ่งสามเจ็ด Smile Channel คลิปนี้ผมก็จะมาทำอะแดปเตอร์แปลง ใบหินเจีย เครื่องเจียสี่นิ้วนะครับ แต่ว่าจะแปลงไปใช้ใบห้านิ้วกับแท่นตัด นะครับ อันนี้ก็คือใบสี่นิ้วตัดไม่ขาดนะครับ ก็เลย มีความคิดว่า ใช้ใบห้านิ้วน่าจะตัด ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วสองนิ้วขาดได้นะครับ เพราะใช้ใบสี่นิ้วแล้วตัดขาดยาก อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ ผมใช้ทำนะครับ ก็คือเป็น เป็นอะแดปเตอร์เป็นวงแหวนเป็นพลาสติกนะครับ ตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปมีนะครับ ลองไปถามดูร้านไหนที่ขายใบ หินเจียนี่จะมีทุกร้าน แล้วก็น็อต อ่าทำ วงที่หนึ่งให้ได้ตามวงที่สองนะครับ แล้วก็ตัวน็อตตัวเมียก็เป็นตัวช่วยในการทำ จะมาดูวิธีการทำของผมได้เลยนะครับ ก็ใช้หินเจียตัวที่เราใช้งานนี่แหละครับ ใส่ประกับตัวในเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ ตัวอะแดปเตอร์พลาสติกตัวนี้ ตัวนี้เป็นพลาสติกเหนียวนะครับ จะไม่แตกไม่หักง่ายๆนะครับ ขนาดวงข้างในก็จะเท่ากับวงของ ตัวประกับสี่นิ้วพอดีนะครับ แต่ว่าวงข้างนอกนี่จะใหญ่กว่า จะใหญ่กว่า วงของใบ ห้านิ้วนะครับ เราก็เลยต้อง ขัดมาให้ได้เท่าขนาดของวง ของใบ เจียห้านิ้วนะครับ เนี่ยนะครับน็อตตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยนะครับ เพราะถ้าเราใช้ประกับของใบสี่นิ้วเข้าไปมันก็จะใหญ่กว่าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ หาน็อตที่ขนาดเท่ากับแกนของเครื่องเจียสี่นิ้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่ ก็จะใช้ ตะไบช่วยในการขัดเลยนะครับ จะได้เร็วขึ้น ขัดให้ ให้ได้ขนาดที่ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาขัดมือกับกระดาษทรายอีกทีหนึ่งนะครับ ขัดละเอียดอีกทีหนึ่ง เพราะว่า ถ้าเรา ขัดโดยใช้เครื่องมันอาจจะเร็วและแรงเกินไปทำให้มัน ขนาดเสียนะครับ ก็เลยกะเอาว่า ใกล้เคียงแล้วเราก็เอามาขัดกับ กระดาษทรายเอานะครับ ขัดมือกับกระดาษทราย ขัดไปด้วยแล้วก็ วัดไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือความกว้างของที่ทำอยู่ตรงนี้ก็คือทำขัดให้ได้ความกว้างเท่ากับ วงของ ใบ ตัดสี่นิ้วนะครับ ไอใบห้านิ้วนะครับไม่ใช่สี่นิ้วครับ อย่าให้หลวมนะครับให้ขนาด ให้พอดีกระชับนะครับ พอได้ความกว้างแล้วนะครับเราก็มา ทำความหนาความบางของใบ นะครับ ก็ให้ได้ความหนาก็อย่าให้หนาเกินขอบวงด้านในของประกับนะครับ ต้องให้บางบางกว่านิดนึงนะครับจะพอดี เพราะเวลาเราล็อกใบก็จะได้ล็อก อยู่นะครับ อันนี้ผมก็ใช้วิธีขัดมือเอานะครับ เพราะใช้เครื่องกลัวมันจะจะแรงไป มันจะกะยาก ขัดไม่ยากนะครับขัดเพราะเป็นแค่พลาสติก พอได้ ตามที่เราต้องการแล้วเราก็มา ลองใส่ดูนะครับ จะต้องไม่หนากว่า ใบนะครับจะต้องบางกว่านิดนึง เวลาล็อกใบจะได้ล็อกอยู่ แล้วก็กระชับกับ วงของใบด้วยนะครับ ได้ความกว้างความหนาแล้วก็ แล้วก็มาลองดูเลยนะครับ ใส่ประกับ ของ เครื่องเจียร์สี่นิ้วเข้าไปแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์ตัวที่เราทำนะครับ แล้วก็ใส่ ใบ หินเจียเข้าไปใบห้านิ้วนะครับตัวนี้ ใส่ปกติเลยนะครับล็อกตามปกติ ก็พอเราเปิดเครื่องเราก็ดูว่าใบมันแกว่งไหมนะครับใบนิ่งไหมนะครับ แท่นตัดตัวนี้ก็เป็นแท่นตัด ตัวเล็กนะครับสำหรับงาน ดี ไอ วาย กับบ้าน สำหรับเครื่องเจียขนาดสี่นิ้วนะครับ แต่ผมลองใช้ใบสี่นิ้วแล้วมันตัด ตัดเหล็กขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วก็ ขาดยากนะครับแทบจะไม่ขาดเลยต้องพลิกสองรอบถึงจะขาดนะครับ ก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าใช้ใบใหญ่ขึ้นน่าจะตัดขาดง่ายขึ้นนะครับ เหล็กขนาดหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วสองนิ้วนี่ตัดขาดได้สบายเลยนะครับ แต่ว่า ใส่ใบแล้วยังยังไม่ได้ตั้งมุมการตัดนะครับ เหมาะกับงาน ดี ไอ วาย ภายในบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ